เครื่องดื่มร้อนกระบวนการผลิตกาแฟขี้ชะมด โคพิลัว กาแฟขี้ชะมดเป็นกาแฟที่มีราคาสูง และมีชื่อเสียง เนื่องจากกระบวนการผลิตที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งอาศัยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เรียกว่า ชะมด เข้ามามีบทบาทสำคัญในขั้นตอนการหมัก โดยมีขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง การกินผลกาแฟ Coffee Bean Ingestion ชะมดเลือกกิน ชะมด โดยเฉพาะชะมดพันธุ์เอเชีย จะเลือกกินเฉพาะผลกาแฟที่สุกเต็มที่และมีคุณภาพดีที่สุดเท่านั้น การย่อย ผลกาแฟที่ถูกกินเข้าไปจะผ่านระบบทางเดินอาหารของชะมดกรดและเอนไซม์ในกระเพาะอาหารของชะมด จะทำปฏิกิริยาคล้ายการหมักตามธรรมชาติ ซึ่งจะย่อยเฉพาะส่วนเปลือก และเนื้อของผลกาแฟแต่จะเหลือเมล็ดกาแฟที่แข็งอยู่ โดยไม่มีการย่อย สอง การขับถ่ายและเก็บเมล็ด Excretion and Collection ขับถ่าย เมล็ดกาแฟที่ผ่านกระบวนการย่อยบางส่วน ในกระเพาะและลำไส้ของชะมดแล้ว จะถูกขับถ่ายออกมาพร้อมกับมูลของชะมด การเก็บ ผู้ผลิตจะทำการเก็บมูลชะมดเหล่านี้แล้ว คัดแยกเอาเฉพาะเมล็ดกาแฟที่อยู่ในมูลออกมา สาม การทำความสะอาดและตากแห้ง Cleaning and Drying ทำความสะอาด เมล็ดกาแฟที่ได้จะถูกนำมาทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและมูลชะมดที่ติดอยู่ ตากแห้ง จากนั้นจะนำเมล็ดกาแฟไปตากให้แห้งสนิท สี่ การบ่ม เอจิง ไม่เสมอไป บางแหล่งผลิตอาจนำเมล็ดกาแฟที่ทำความสะอาดและตากแห้งแล้ว ไปเก็บไว้เป็นระยะเวลานาน เช่น เก้า เดือน ถึง หนึ่ง ปี เพื่อให้เกิดการบ่ม และพัฒนาคุณภาพของเมล็ดกาแฟให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ห้า การคั่ว roasting คั่ว เมื่อเมล็ดกาแฟแห้งและพร้อมแล้ว จะนำเข้าสู่กระบวนการคั่วตามมาตรฐานจนได้เป็นเมล็ดกาแฟคั่วที่มีกลิ่น และรสชาติเป็นเอกลักษณ์ สิ่งที่ทำให้กาแฟขี้ชะมดพิเศษ การที่เมล็ดกาแฟผ่านกระบวนการในระบบทางเดินอาหารของชะมดนี้เชื่อกันว่า ช่วยปรับเปลี่ยนโครงสร้างโปรตีนของเมล็ดกาแฟทำให้กาแฟที่ได้มีรสชาติที่นุ่มนวลขึ้นมีความเป็นกรด acidity ลดลง และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวคล้ายกลิ่นดิน หรือช็อกโกแลตครับ